สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังปี 2566 ของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาในครึ่งปีหลังนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวเสาร์นะคะก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภพพันธุนะคะของชาวราศีพิจิกมาตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมีนาคมที่ผ่านมา เมื่อดาวเสาร์ไปอยู่ตรงไหนก็แปลว่าเจ้าชะตา คุณจะมีความทุกข์ใจกังวลใจคิดมากคิดเยอะนะคะในเรื่องนั้นๆ ส่วนดาวพันธุเดิมนั้นนะคะ ก็ไปโคจรเป็นอริกับดวงชะตาก็อาจจะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกหลายคนจะรู้สึกว่าวิตกกังวลคิดมากในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านรถ บางคนอาจต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านในครอบครัว ซึ่งชาวราศีพิจิกเองนะคะ โดยพื้นฐานแล้วคุณเป็นลัคนาราศีนะคะ ที่ชอบใส่ใจดูแลผู้อื่น เป็นที่พึ่งนะคะ ช่วยเหลือคนรอบข้างอยู่ตลอด มันก็เลยส่งผลให้ตัวคุณอาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเอง แต่ชาวราศีพิจิกคะด้วยการโคจรของดวงดาวในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เป็นต้นไป ดาวเจ้าเรือนพันธุเดิมนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากภพอริ ปัญหาที่คุณต้องเจอต้องแบกรับนะคะ ก็จะเบาบางลงไป และดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในเรือนพระราหูเรือนคู่มิตร ก็จะกลับมาทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เข้มแข็งมากขึ้น ก็แปลว่าชาวราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์อาจจะได้ย้ายบ้านได้รถใหม่ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะเป็นดาวโทษทุกข์นะคะ แต่มองในมุมที่ดีของดาวเสาร์ก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือดาวเสาร์นะคะ มักจะทำให้คุณมีความอดทนไม่ยอมแพ้ คุณจะมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง และดาวดวงต่อมานะคะ ที่ได้ย้ายราศีไปแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา นั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพอริมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน เมื่อดาวนะคะย้ายเข้าสู่ภพอริก็อาจจะส่งผลในรูปของอุปสรรคปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่จะมีเข้ามา ที่สำคัญก็คือดาวพฤหัสเองนะคะ ก็ไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ไปจนถึงช่วงประมาณเดือนตุลาคม ดังนั้นชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน 3 เดือนนี้ การเงินการทองของคุณอาจจะยังมีเรื่องของรายจ่ายเข้ามามาก หรือบางทีอาจจะต้องมีเหตุให้คุณต้องเอาเงินไปแก้ปัญหาก็ได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ คุณก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดมีใครมาชักชวนให้คุณไปลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ ก็ไม่ควรที่จะไปลงทุนนะคะ ขอให้คุณอดทนรอให้ดาวพระราหูนะคะ ย้ายออกจากภพอริก่อนในช่วงเดือนตุลาคม แล้วค่อยกลับมาคิดทบทวนกันอีกครั้ง รอให้ผ่านวันที่ 17 ตุลาคมไปได้ การเงินการทองของคุณก็จะกลับมาพลิกฟื้น เพราะว่าดาวพฤหัสดาวการเงินของคุณก็จะไม่ถูกดาวพระราหูมาเบียนอีกต่อไป ดาวพฤหัสนะคะ ในราศีเมษมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชค เมื่อดาวการเงินของคุณโคจรเป็นราชาโชคก็แปลว่า คุณจะมีโอกาสที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง เกี่ยวกับในเรื่องของการหารายได้ที่จะมีมากขึ้น ส่วนอรินะคะก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรู เมื่อดาวการเงินนะคะย้ายมาเป็นราชาโชคอยู่ในภพอริ มันก็แปลว่าเหนื่อยนะคะ แต่มันก็จะมีความสำเร็จ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองนะคะ จากการแข่งขัน หรือว่าคุณไปทำอะไรก็ตาม ที่ต้องมีการแข่งขัน มันก็จะเป็นการที่ดีสำหรับตัวคุณ ดาวปุตตะโคจรเป็นอริในดวงชะตาก็แปลว่า ชาวราศีพิจิกก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำในสิ่งใหม่ๆหลายคนนะคะอาจจะได้ไปลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง จะได้ทำในสิ่งที่มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็แลกมากับรายได้ที่จะหลั่งไหลเข้ามา และดาวดวงสุดท้ายนะคะที่จะย้ายราศีในปีนี้นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูนะคะจะย้ายออกจากภพอรินะคะเข้าสู่ราศีมีนในภพปุตตะในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ก็นับว่าจะเป็นจุดที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณ ทั้งในเรื่องของการดำเนินชีวิต การเงิน การหารายได้ที่อยู่อาศัย หลายคนจะได้เปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัวของคุณ เมื่อดาวพระราหูนะคะย้ายออกจากภพอริก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้าน เรื่องของครอบครัว ปัญหาต่างๆนะคะจะค่อยๆลดน้อยลง ปัญหาภาระนะคะเกี่ยวกับการเงินก็จะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น และการที่ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะย้ายเข้าไปโคจรเป็นปุตตะในดวงชะตา ก็แปลว่านับจากเดือนตุลาคมนี้นะคะเป็นต้นไป คุณมีโอกาสจะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ หลายคนก็มีโอกาสจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ และปุตตะนั้นนะคะก็ยังเป็นภพแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย เมื่อดาวพระราหูนะคะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงย้ายเข้ามาสถิตในภพปุตตะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ หลายคนจะมีโอกาสจะถูกรางวัลบ่อยขึ้น หรือบางทีนะคะคุณอาจจะไปพบช่องทางในการหารายได้ที่มากขึ้น จะหาเงินได้มากขึ้น เพียงแต่คุณจะต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยบ้าง เรียกว่าเหนื่อยแล้วรวยก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังของปี 2566 ของชาวราศีพิจิก ฝากติดตามดวงรายเดือนในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากติดตามช่องให้ด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ